สวัสดีครับ วันนี้ร้าน FixCamera ก็จะมาเล่าเรื่องตำนานกล้อง อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากในบ้านเรา YASHICA FX3 Super 2000 ตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปี 1984 แล้วนะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้จะเป็น FX3 Super เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะ จะมี FX3 ธรรมดาก่อน FX3 ธรรมดานี่ออกมาตั้งแต่ปี 1979 แล้วช่วงตอนนั้นก็จะเป็นชัตเตอร์แบบโลหะและเป็น vertical เคลื่อนตัวตามแนวดิ่งแบบนี้เป็น vertical ตัวนี้รุ่นหลังๆนี่ชัตเตอร์ใช้แทนกับของ FM2 ได้เลย แต่ว่า speed ที่ 4,000 จะเพี้ยนๆหน่อย แต่ถูกมาก ถูกกว่ามาก ต่อมาในปี 1984 ก็ผลิตอีกตัวหนึ่งออกมาเป็น FX3 Super เจ้า Super เนี่ยมันจะมีดีขึ้นมาโดยมี grip ข้างหน้านี้ ติดเข้ามาด้วย แล้วก็มีการเพิ่มระบบ Dedicate Flash ก็คือมีไฟ LED บอกเมื่อแฟลชพร้อมในช่องมองภาพด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบการวัดแสงนิดหน่อยให้มาแตะปุ่มชัตเตอร์ครึ่งทางแล้วก็ติดเลยอย่างนี้ ตอนเป็น FX3 Super เนี่ยก็จะมี 2 สี สีดำจะใช้ชื่อ FX3 Super สีบรอนซ์หรือสีโครมก็จะเป็น FX7 Super ตอนนั้นในปี 1984 นี่ก็ฮิตมากเลย ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่วงการนิเทศศาสตร์ หรือวงการสื่อสาร การโฆษณา การประชาสัมพันธ์อะไรในบ้านเราเนี่ยบูมมากนะนักศึกษายุคนั้นเนี่ยก็ไปเรียนทางด้านสายนิเทศศาสตร์ ทางด้านวารสารศาสตร์อะไรพวกนี้เยอะมากๆเลย แล้วก็หนึ่งในวิชาสำคัญของกลุ่มวิชานี้ก็คือวิชาถ่ายภาพ ก็ทำให้กล้องตัวนี้ขายดี เพราะว่าราคาถูกเป็นกล้องที่ budget คือเอาง่ายๆว่ามันถูกที่สุดแล้วนะถูกกว่านี้ก็จะมีพวก Ricoh KR5 พวก Cosina CT1 อะไรพวกนี้ก็ถูกแต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ทั้งๆที่มันก็ใช้ Cosina กับ Ricoh เนี่ยใช้เมาส์ K เขาได้เปรียบตรงที่ใช้เมาส์ K คือใช้เลนส์ Pentax ได้ Yashica ตอนนั้นมี kit ที่ติดมา 2 ตัวก็คือตัว 50 f2 ML ตัวนี้ กับอีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ซูม 42-75 ซึ่งเป็นระยะที่แบบไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ใช้เรียนกันนะฮะ ก็โอเค เพราะว่ามันถูก จำได้ว่า 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง อีกตัวหนึ่งที่มาคู่คี่กันนะเป็นแคนดิเดตเป็นคู่แข่งตลอดกาลของเขาเลย ขวัญใจนักศึกษาเล่น 2 รุ่นนี้แหละเยอะมากคนที่แบบงบน้อย เพราะว่าราคามัน 2,000 3,000 อะไรเงี้ยประมาณนี้ถ้าเป็น FX 3 Super เนี่ย plate ล่าง จะเป็นโลหะนะฮะยังเป็นโลหะอยู่ พอมาถึงปี 1986 ก็เป็นจุดสุดท้ายของ FX ตระกูล FX3 แล้วเขาออกมาเป็นตัวนี้เลยฮะ 1986 FX3 Super 2000 ตอนนี้เข้ามา อยู่ในเครือของ Kyocera แล้วนะครับ จะสังเกตว่ามีโลโก้ของ Kyocera ติดมาด้วย จริงๆตั้งแต่ปี 83 แล้วฮะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ใส่สติกเกอร์ Kyocera มา ถ้าเป็นรุ่น FX3 ที่ยังไม่เป็น 2000 นะ FX3 FX3 Super เนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง หนังที่เขาใช้ทำเนี่ย มันจะเป็นหนังแบบหนังโฟม เปื่อยเน่าทุกตัวเลยครับ เพิ่งจะมาปรับปรุงพัฒนาเอาตอนซูเปอร์ 2000 ใช้เป็นหนัง PVC ก็จะไม่เปื่อยไม่เน่า ตอนนั้นยุคนั้นที่ร้านผมเนี่ยนอกจากซ่อมกล้องแล้วก็ขายกล้องพวกนี้ด้วย Pentax K1000 กับ FX3 เนี่ยขายดีที่สุด ถ้าคนพอมีฐานะหน่อยเขาก็จะไปใช้พวก FM2 กัน FE2 แต่ตัวนี้ขายดีสุดละ เลนส์นะเป็นเลนส์ mount Contax Yashica เลย สมัยนั้น Contax กับ Yashica เนี่ยเริ่มจะมีเทคโนโลยีจากเลนส์ Zeiss เข้ามา ผมเคยรู้จักกับน้องคนหนึ่งเข้ามาเป็นลูกค้าแล้วก็มาซื้อกล้อง FX3 Super 2000 ที่ผมนี่แหละ ตอนสมัยก่อนยังเรียนอยู่วคอะไรสักอย่างแถวฝั่งธน จนจบไปแล้วได้งานโฆษณาเป็นช่างภาพค่อนข้างดังเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ในวงการเขาใช้ FX3 Super แต่ว่าไปซื้อเลนส์ของ Carl Zeiss นะที่ใส่กับกล้อง Contax จริงๆเขาก็มีกล้อง Contax แหละ เพราะว่าตอนนั้นรายได้มันดีมากอะวงการตรงนี้นะ เรียนจบแล้วก็ไปซื้อกล้อง Contax มา เขาก็ยังใช้ FX3 Super 2000 แต่เอาเลนส์ Contax ตัวดีๆ แพงๆ มาใส่ เรียกว่าเลนส์เนี่ยราคา 6-7 เท่าของตัวกล้องเลย แล้วก็ออกมาภาพออกมาสวยมากนะ วัสดุก็จะไม่มีอะไรหวือหวานะครับ ตัว Super 2000 เนี่ยเป็นพลาสติกธรรมดา cover บนล่างพลาสติกหมดเลย Shutter speed ก็ตามชื่อเขาเลยฮะ ตั้งแต่ B ถึง 2,000 ไล่มา ASA ตอนนี้รุ่นนี้ปรับปรุงขึ้นมานะครับ จากเดิมปรับเป็น 25 ถึง 3,200 เลย ต่ำสุดเนี่ยได้ 25 สูงสุด 3,200 speed ก็เป็นแก๊กแก๊กแก๊ก manual วัดแสงในช่องมองก็จะเป็น LED บวก 0 แล้วก็ลบ เวลาวัดแสงก็แตะปุ่มชัตเตอร์ลงไป halfway หรือประมาณครึ่งทางก็จะมีเครื่องวัดแสงติด ไม่มีสวิตช์ไม่มีล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็แตะอย่างเดียวปล่อยมือก็ดับเลย ใช้แบตเตอรี่ LR44 2 ก้อน ตัวนี้ลังฐานเป็นพลาสติกไม่ระวังก็จะเยินอย่างเงี้ยตอนหลังๆนี่ก็จะถอดใส่ยากหน่อย ใช้ LR44 เนี่ยเพื่อการวัดแสงอย่างเดียว ไม่ได้ใช้กับชัตเตอร์ เพราะชัตเตอร์เขาเป็นกลไกเป็น mechanic ขั้วบวกขึ้นมาแบบนี้ ใช้กันเป็นปีเลยเพราะว่าใช้แค่วัดแสงอย่างเดียวแล้วก็เขาไม่ได้เปิด โฮวงจรวัดแสงค้างไว้เหมือนกับรุ่นอื่นๆแตะลงไปถึงจะติด ปล่อยมือก็ดับแค่นั้นเอง สายลั่นชัตเตอร์ใช้แบบเข็มแทงแบบนี้นะครับ เกลียวลงไปตรงนี้ได้เลย ชัตเตอร์ไม่มีล็อกถ้าขึ้น film แล้วก็ยังกดชัตเตอร์ได้ตลอดก็ระวังพลั้งเผลอไปกด ก็เสียไปเฟรมหนึ่งแหละเคาน์เตอร์ film เป็นแบบ advance นับบวกไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 36 พอเปิดฝาหลังก็จะ reset กลับมาที่ 0 ในฝาหลังก็จะมี sprocket มี film spool เหมือนกับชาวบ้านเขา ม่านชัตเตอร์อย่างที่บอกไปแล้วตัวนี้ใช้ ม่าน โลหะ ของ FX3 Super หรือ Super 2000 เนี่ยเอามาใส่ใน FM2 ได้เลยเพราะว่าใช้ของโคปอลเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกฮะชัตเตอร์ 4,000 อาจจะเพี้ยนไปนิดนึงเพราะว่าใบม่านเขา หนากว่า ก็ใช้ได้ถึง speed 1,000 2,000 นี่สบายสบายครับทนด้วยถูกด้วย รีวายก็เป็นพลาสติกนะฮะส่วนมากจะเป็นพลาสติกแทบทั้งหมดเลยตัวนี้ synchronize flash ก็จะมีตัว dedicate แล้วเวลาแฟลชเต็มถ้าใช้แฟลชตรงรุ่นของเขาก็จะมีสัญญาณ LED บอกในช่องมองภาพเวลาจะเลือกซื้อมือสองตัวนี้ระวังนิดหนึ่งมันจะมีเลนส์อยู่2ตัวตัวนี้เนี่ย plate เน่าไปหมดแล้วเห็นไหมฮะเพราะว่าช่างเก่าเขาคงจะถอดแบบมันต้องถอดแบบทำลายไอ้เจ้ายาชิก้าตัวนี้ถอดดีๆไม่ได้ถอดดีๆไม่ออกเพราะว่ามันซีลกาวปิดผนึกติดมาเลยเดี๋ยวผมให้ดูตัวของผมแล้วกันตัวของผมนี่ ยังดีอยู่ยาชิก้า ML นะฮะ M50 1.2 เนี่ยหลีกเลี่ยงเลยเพราะมันถอดไม่ได้ถ้าถอดมันต้องถอดโดยการทำลายซีลข้างหน้าออกเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังด้วยทั้ง2ชุดเลยชุดหน้าชุดหลังเลยต้องตัดขอบตรงนี้ออกเลย เป็นตำหนิอย่างนี้ถ้าเกิดทำไม่ดีมันจะไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะมันจะคลอนมันจะ หลวมไปหมดเลยชิ้นหลังก็เหมือนกันชิ้นหลังเขาก็จะซีลมาแน่นๆเลยฮะแต่คุณภาพดีนะเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยยาชิก้าได้ทำความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีกับทางคาไซละเนี่ยฮะต้องถอดกันแบบยับเยินตรงนี้เลย ถ้าไม่ระวังก็อาจจะเสียหายได้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับใช้ตัวอื่นดีกว่าก็ถ้าเผื่อเล่น body ตัวนี้แล้วหาเลนส์ตัวอื่นนะหรือว่าเลนส์ พวก mount contact พวกเลนส์ที่ใส่มากับกล้อง contact นะฮะเลนส์คาไซได้นี่โอ้โหสุดยอดเลยสุดเทพเลยเผื่อจะได้มาในราคาที่มันไม่แพงก็น่าเล่นครับ ตรงนี้เป็นปุ่มถอดเลนส์นะฮะไม่มีอะไรตัวนี้ไม่มีเช็ค depth of field ก็จะมา modify ตัวนี้ โดยการเพิ่มปุ่มตรงนี้เข้าไป เพิ่มปุ่มกับสปริงมันก็จะไปดันตัวนี้แค่นั้นเองไม่มีอะไร ดันกลไกตัวนี้ก็ดันเข้าไปดื้อๆอย่างเงี้ยฮะกดตรงนี้ ใช้ อะไรอะไอ้ปุ่มที่กดท้ายปากกา สมัยก่อนปากกาบิ๊กปากกาบิ๊กกำลังดีเลยนะ ปุ่มท้ายปากกาแบบเนี้ย มาตัดแล้วก็ใส่สปริงเข้าไปด้านใต้ ก็ทำไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับทำแล้วนะฮะสมัยนั้นคนที่เรียนเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องของการถ่ายภาพชัดลึกชัดตื้นเรื่องของ depth of field ด้วยเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ่มนี้ บางคนบอกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง ก็อาจจะมีส่วนจริงแข็งแรง ถ้าพูดถึงความแข็งแรงแล้วเนี่ย ต้องยอมเจ้า K1000 เขาละสมัยนั้นใน K1000 แพงกว่า แล้วก็ระบบค่อนข้างจะล้าสมัยกว่า เซลล์วัดแสงก็ยังเป็น แคดเมียมซัลไฟด์อยู่เลย ยังเป็น CdS อยู่เลย แต่ตัวนี้เป็น SPD แล้วนะ เป็น silicon photodiode แล้ว ถึงแม้จะมีแค่เซลล์เดียว แต่ก็ยังนับว่าให้ความแม่นยำเที่ยงตรง เขาใช้เซลล์วัดแสง SPD ตัวเดียวปกติก็จะใช้เซลล์คู่อยู่ด้าน ข้างปริซึมแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ ตัวเดียวอยู่ด้านบนตรงนี้ใต้ hot shoe เนี่ย แต่ก็ใช้ได้ฮะไม่มีปัญหาอะไร นี่ก็เลยเอามากึ่งๆเล่าสเปคกึ่งเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของความรุ่งเรืองในอดีตของกล้อง mechanic กล้องกลไกที่เป็นที่มาของ นักโฆษณานักถ่ายภาพดังๆในยุคนี้หลายคนก็เริ่มต้นชีวิตการเรียนถ่ายภาพมาด้วย เจ้าตัวนี้แหละเพราะว่ามันถูกจริงๆในปัจจุบันนี้ยังพอหาซื้อได้ที่ส่งมาซ่อมที่ผมปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยมีใครซื้อมาเพื่อใช้นะฮะส่งมาทำเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่เก่าๆที่ทำงานประสบความสำเร็จแล้วอาชีพการงานดีแล้วแต่ว่าเคยเติบโตมาจากตัวเนี้ย ก็มักจะส่งมาทำมาซ่อมเอาไว้เป็นที่ระลึกความหลังอะไรพวกนี้มากกว่าคือเป็นกล้องที่มีสตอรี่มีเรื่องราวในชีวิตท่านเจ้าของท่านก็จะให้มาดูแลรักษาให้แล้วก็เก็บเอาไว้ในสภาพที่เท่าที่จะ ดูแลได้บางตัวเลนส์มีปัญหาเลนส์หลวมเลนส์คลอนอะไรแล้วก็จะทำให้แบบใกล้เคียงกับสภาพเดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้บางคนเนี่ยเขาจะมีรอยบุบรอยแตกรอยอะไรพวกนี้เขาก็จะเก็บขอเก็บเอาไว้อย่างนั้นเอาไว้เป็นที่ระลึกบาดแผลทุกรอยทุกริ้วรอยนี่มันมีที่มาที่ไปมี เรื่องราว ที่เขาจะต้องจดจำในส่วนของเขานะฮะคนอื่นอาจจะไม่รู้เอ้ยเก็บไว้ทำไมกล้องซากโทรมๆอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าชีวิตของคนเรา กว่าจะเติบโตกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะอะไรมาได้บางทีมันก็มีเรื่องราวในชีวิตมากมายก็อันนี้เอามาฝากไว้สำหรับคนที่ อยากจะทำเก็บไว้ก็ ส่งมาได้หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นกับระบบกลไก ง่ายๆซื้อมาหัดใช้ก็หาได้ในราคาที่ไม่สูงนักนะครับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้สำหรับ YASHICA FX3 Super 2000 ขอบคุณที่รับชมรบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากร้าน FixCamera สวัสดีครับ